หันธรรมยังอุทิตนาทิตานาคตาโยปนามะเส อิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้อุทิศให้ อุปัจจายากุณุตารา อุปัจจาผู้เลิกกุล อาจาริยุปการาจา และอาจารย์ผู้เกื้อหนุน มาตาปิตาจายาตากา ทางพ่อแม่และพวงญา สุริโยจันทิมาราชา สุจันเลราชา โหนวันนานาราปิจา ผู้ทรงคนหรือทรงชา พระมมาราชาอินทาจา พรหมาและอินทรา โลกาปาลาจาเทวตา ทางถวยเทพและโลกาบาล ยาโมมิตามานุสาจา ยมราชมนุษย์มิตร มัจฉตาเวริกาปิจา ผู้เป็นกลางผู้จอมพลานสัพเพสัตตาสุขีโหตุ ขอให้เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกตนปุญญานิปากาตานิเม บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภผล สุขังจติวิทังเทนตุ ให้สุขสันต์อย่างล้นขีปะปะเปทาวุปตัง ให้รู้ถึงนิพพานพลานอิมินาปุญญกรรมเมนา ด้วยบุญนี้ที่เราทำอิมินาอุทิเทนาจา และอุทิศให้พวงสัตว์ขิปะหังสุลเพเจวา เราพลันได้ซึ่งการตัดตัณหุปาทานังเขทนัง ตัวตัณหาอุปาทาน เมหินาธรรมาสิ่งชั่วในดวงใจ ยาวานิพพานาโตมะมังกว่าเราจะถึงนิพพาน นัสสันตุสัพพทาเยวา มาลายสิ้นจากสันดานยะถาชาโตภะเวภะเว ทุกทุกภพที่เราเกิดอุชุจิตังสติปัญญา มีจิตตรงและสติทั้งปัญญาอันประเสริฐ สัลเลโคริยัมหินา พร้อมทั้งความเพียรเลิศเป็นเครื่องขูดกิเลสหาย ม ราลพันตุโลกัสสะ โอกาสจะพึงมีแก่หมู่มารทิศทั้งหลายกาตุจาริเยตุเม เป็นช่องประทุษร้ายทำลายล้างความเบียดโจร พุทธาธิปาวโรนาโถ พระพุทธผู้บวรณา ธัมโมนาโถวรุตตโม พระธรรมที่พึ่งอุดม นาโถปัจเจกพุทโธจา พระปัจเจกพุทธา สังโฆนาโถตาโรมะมังสมทบพระสงฆ์ที่พึ่งทั้งของเตโสตมานุภาเวนะด้วยอานุภาพนั้น มาโรกตังละพันตุมา ขอหมู่มารอย่าได้ช่องเลยทาสาปุญญานุภาเวนะ ด้วยเดชบุญทั้งสี่ปองมาโรกตังละพันตุมา อย่าเปิดโอกาสเจมารเตือ อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ
ปราศจากความทุกข์อเวโรโห